สวัสดีแฟนคลับทุกๆคนเลยนะคะ อากาศหนาวค่ะ อากาศหนาวเย็นนะคะ สาวดำก็ อดอดแอดแอดเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็เป็นไข้เดี๋ยวก็ตัวร้อนเดี๋ยวก็โน่นนี่นั่น โอ้ สามวันดีสี่วันไข้นะตกมาปีนี้ลูก <laughs> คุณแม่กำลังจะพาน้องโตโต้ไปหาหมอลูก กำลังจะพาน้องโตโต้ไปหาหมอ กำลังออกจากบ้านลูก คุณแม่จะต้อง ใส่แม็กอยู่ตลอดเวลานะเพราะคุณแม่รู้ตัวดีว่าคุณแม่ไม่ค่อยแข็งแรง ตกมา ระยะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ไปสร้าง วัด ถ้ำนาคา นั่นแหละจ้ะคุณแม่ก็ อดอดแอดแอดมาตลอดเลยเพราะว่า ตอนที่ไปตอนที่ไปเริ่มแรกเลยน่ะก็เป็นหน้าฝน นะคะแฟนคลับที่เห็นที่ติดตามคุณแม่สาวดำมาตลอดตั้งแต่เริ่มไป ก่อสร้างวัดถ้ำนาคา นะคะ ตั้งแต่ไปเริ่มก่อสร้างวัดถ้ำนาคานะคะก็ ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่าสาวดำไปสร้างมันช่วงหน้าฝน พอดีค่ะแล้วก็อยู่บนเขา ก็คิดดูว่าช่างก็ได้ขน ปูนขนหินขนทรายก็อย่างลำบากกากกำเลยค่ะเพราะว่า ทางก็เข้ามาไม่ได้ ทางก็ขาดก็พังแล้วได้ ไปสั่งหินมา <coughs> สั่งหินมา ขอโทษจ้ะได้สั่งหินมา เทถมทางน่ะ เป็นเงินตั้งหลายหมื่นนะท่านผู้ชม ไม่อย่างนั้นก็ ไม่มีทางมาที่จะขนอิฐหินปูนทรายมาก่อสร้างวัดถ้ำนาคานะคะ เพราะมันอยู่บนเขา ก็ทั้งแบกทั้งหาม ตรงไหนรถมาไม่ได้ก็ ใช้คนไปขนจากรถ ข้ามแบกเดินข้ามฝั่งมาแบกปูนแบกหินแบกทรายแบกกระเบื้องแฟนคลับคิดดู นะคะ โอ้ย ทุลักทุเลลำบากลำบนเรียกว่าได้บุญสุดๆนะคะเพราะทำด้วยใจและเงินทองแฟนคลับที่ส่งมาร่วมบริจาค ทุกบาททุกสตางค์แฟนคลับก็เห็นผลงานของสาวดำแล้วนะคะว่า ทำจริงทำจังขนาดไหนเนาะ แล้วทีนี้ ก็จนมาถึงทุกวันนี้จนมาเข้าหน้าหนาว สาวดำก็มา เป็นโน่นนี่นั่นอดแอดแอด แต่กำลังใจสาวดำดีมากค่ะ ดีมากๆเลยกำลังใจสาวดำน่ะ ดีกับ ดีมีมากเพราะอะไรนะคะเพราะว่าแฟนคลับ ก็ติดตามผลงานสาวดำที่ก่อสร้างวัดถ้ำนาคา ออกแบบออกแผนออกแผนวางอะไรทุกอย่างคนเดียว แต่ว่าปัจจัยเงินทองที่ร่วมสร้างกันมาเป็นล้านก็เป็นเงินของสาวดำแล้วก็เงินแฟนคลับ นะคะ ค่ะ ทีนี้ก็จะมาเล่าให้ท่านฟังว่าเมื่อคืนนี้ สาวดำ ฝัน ฝันนะคะแต่นานๆสาวดำถึงจะฝันนะแต่ว่าถ้าฝัน คือฝันเนี่ยถ้าฝันอะไรที่มันเป็นจริงเนี่ยสาวดำก็จะจำได้ แฟนคลับจำได้ไหมที่สาวดำพูดให้ฟังมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ถ้าฝัน ถ้าฝันอะไรที่มัน มันไร้สาระหรือมันไม่เป็นจริงเนี่ยนะตามที่สาวดำสังเกตตั้งแต่ จำความได้มาสาวดำก็จะจำไม่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้ว่าฝันแต่ไม่รู้ฝันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อคืนนี้สาวดำฝัน ก็จำได้ ก็เหมือนอย่างที่สาวดำฝันว่าสาวดำมาที่บ้านแล้วฝันว่ารถออกทะเบียนรถมันก็ออก ศูนย์เจ็ดนั่นนะคะทะเบียนรถสาวดำมันศูนย์หกเจ็ดนั่นนะคะ นั่นแหละ ตอนวันนี้เมื่อคืนนี้สาวดำฝันฝันว่า เอ่อ สาวดำน่ะไอ้ นั่ง นั่งเรือ นะคะ นั่งเรือไปพอนั่งเรือไปแล้วคล้ายๆกับว่าเห็นเด็กเนี่ยตกน้ำตกน้ำแล้วจมดิ่งดิ่งทีนี้น้ำใสๆสาวดำก็มองมองเห็น สาวดำก็กระโดดกระโดดลงจากเรือน่ะซึ่งน้ำใสๆแต่น้ำลึกมากค่ะ ก็ กระโดดจุ้มลงไปแล้วก็เอามือน่ะไปยุ้ม ยุ้มเสื้อ ที่เด็กๆใส่เสื้อตัวหนึ่งนะสาวดำก็ไปยุ้มเอาขึ้นมา ยุ้มเด็กยุ้มเด็กขึ้นมาได้ แต่ว่าพอเอาเด็กขึ้นมาแล้ว กลายแล้วไอ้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 ที่ที่ที่เด็ก จมน้ำไปไป ไปถึง ไปไปตรงพื้นดินน่ะนะสาวดำก็ยุ้มยุ้มเอาเด็กขึ้นมามาได้ พอยุ้มเอาขึ้นมาได้แต่ว่ากับ ไอ้ที่ ไอ้ที่นอน เสียชีวิตแอ่งแมงอยู่นั่นน่ะเป็นจระเข้ท่านผู้ชม <laughs> ก็เหมือนกับว่าเด็กเนี่ยตกลงไป แล้วก็ไปทับซากของจระเข้พอดีน่ะนะ พอดึงเด็กขึ้นมาได้แล้วก็มองลงไปอีกทีมองลงไปเอ้าเห็น เห็นจระเข้ จ้ะเสียชีวิตแล้วนั่น นอนเหยียดคิงนิ่งอยู่ <laughs> นะคะ เสร็จแล้ว พอขึ้นมาได้แล้วก็ขึ้นมาได้แล้วก็ กลับมาถึงบ้าน มาอาบน้ำส่องกระจก <laughs> ส่องกระจกสาวดำน่ะผมงอกผมงอกเต็มหัวเลย เต็มหัวเลยสาวดำก็เลยว่าเอ้า ทำไมผมคุณแม่งอกงอก เต็มหัวทุกเส้นเลยสันว่าในในฝันนะ <laughs> นั่งก็จะบ่ทันในหัว บ่ทันได้ตีบ่เป็นนะคะแบบนี้บ่เคยบ่นั่งบ่เคยฝันแบบนี้นะ ฝันว่าผมนั่งงอกทุกเส้นเลย <laughs> นะไปย่างแวดบ้างอะ ผมงอกทุกเส้นเลยนั่นก็เลยขำขำเจ้าของนะขำเจ้าของ <laughs> ผมงอกทุกเส้นเลย อืมผมงอกขาวโพลนทั้งหัวเลยนั่นก็เลยหัวเราะขำเจ้าของว่า โอ้ยท่าน ผมงอกหมดทุกเส้นแล้วผมงอกแบบ ผมงอกแล้วไปมีดำกระย้ำกระย้ำอยู่ไปไปกระดอนกระแดน นั่งแล้วก็เลยขึ้นขำเจ้าของกัน โอ้ยท่าน เฒ่าแล้วเป็นจังสี่ตัวเนี่ยท่านนั่งนั่งเว้าให้เจ้าของนะนั่งก็หัวหัวเจ้าของ โอ้ย บ่อยากสิเฒ่าเลยว่าท่านนั่งนั่งเว้านะ บ่อยากเฒ่านั่งว่านั่งว่าน่ะบ่อยากเฒ่าบ่อยากเหี่ยว บ่บ่อยากไอ้ ผมขาวนั่ง นั่งขึ้นน่ะ วันนี้ฝันแบบนี้นั่งกันเลยว่าเอ้า เว้าให้แฟนคลับ ฟังกันนะหาเพิ่นตีเป็น <laughs> นั่งตีบ่เป็น <laughs> นั่งตีบ่เป็นค่ะท่านผู้ชม ก็เลยเว้าให้แฟนคลับฟัง ตอนนี้นั่งออกมาฮอดที่แล้วเด้อค่ะเด้อฮอดบ้านหนองแวงห้วยไส้ค่ะ จากบ้านนางบ้านละหันนาบ้านโคกสูงบ้านทงบ้านทงหลางบ้านทงมนแล้วก็มาบ้านหนองแวงห้วยไส้ แล้วก็ไปที่ฮอดอำเภอแวงน้อยเลี้ยวขวาไปอำเภอเมืองพลนะท่านผู้ชม อย่าลืมนะคะแฟนคลับของสาวดำใครอยากจะมาเที่ยว บึงละหานนาซึ่งเป็นบึงใหญ่ที่สุดนะคะในในในเขตนี้นะคะ แล้วก็ไปมีถนนลาดยาง เอ่อ รอบรอบบึงเลยค่ะท่านสามารถขับรถ เอ่อ ชมบรรยากาศได้นะคะบึงละหานนา ก็ขอเชิญชวน แฟนคลับ นะคะที่อยากจะมาเที่ยวนะคะมาไหว้ญาพ่อปู่อุปหาสราชวงศ์ซึ่งท่าน เป็นญาพ่อปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่ ดึกดำบรรพ์มาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดนะคะซึ่งลูกหลานก็ได้กราบไหว้บูชาจนเท่าทุกวันนี้ ซึ่ง ก็ไปขอพรท่านได้นะคะไปขอพรท่านคือ ไปขอได้ขอได้ทุกอย่างขอได้ทุกเรื่องเมื่อเราได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วก็ให้นำเหล้าไหไก่ตัวนั้นมาแก้บนนะคะท่านมาถึงบ้านละหานนาแล้วถามคนเฒ่าคนแก่ประจำหมู่บ้านอยู่ในหมู่บ้านนี้เอ่อเขาก็จะบอกท่านก็จะบอกทุกๆท่านนะคะ ก็เคยมีคนมาบนบานศาลกล่าวเยอะ แล้วก็ต้องทุกวันพุธนะคะจะมีจะมีแก้บนทุกพุธไม่มีพุธไหนเลยที่จะไม่มีใครมาแก้บน เพราะว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะท่านมาเถอะ นะคะมาถึงบ้านละหารนาตรงไปวัดค่ะไปหาท่านเจ้าอาวาส ไปหาพระครูนะคะ ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอแวงน้อยนะคะ ไปหาหลวงพ่อนะคะซึ่งท่านก็จะแนะนำหลวงพ่อท่านก็ใจดี ค่ะสาวดำก็เรียกแต่ท่านหลวงพ่อนาย <laughs> แต่ว่าเรียกแต่หลวงพ่อท่านชื่อหลวงพ่อเกษมนะคะ ส่วนฉายาของท่านนะสาวดำเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยเพราะสาวดำนั้นไม่ค่อยได้อยู่บ้านเนี่ยท่านผู้ชม จ้ะ มากราบนมัสการท่านได้นะคะดอกไม้ธูปเทียนธูปเทียนอย่าลืมนะคะไปหาพระสงฆ์องค์เจ้าที่ไหนก็แล้วแต่ จะต้องมีดอกไม้ธูปเทียนติดไม้ติดมือไปนะคะมีดอกไม้มีธูปมีเทียน มีน้ำค่ะที่เราจะต้องติดตัว ไม่ว่าจะไปวัดไหนนะคะไปหา หลวงปู่หลวงพ่อที่วัดไหนเนาะค่ะอากาศหนาวเอาลำใส่เสื้อตั้งห้าตัวเลย <laughs> ซ้อนกันห้าตัวเลย <laughs> ค่ะท่านผู้ชม มาได้นะคะบ้านละหารนามีแต่คนใจดีค่ะ คนเฒ่าคนแก่นะคะไม่ว่าจะเป็นคนเฒ่าคนแก่คนไม่เฒ่าไม่แก่ก็ใจดีทั้งนั้นค่ะ นะคะครูบาอาจารย์ใจดีกันทุกคนค่ะหมู่บ้านนี้นะคะเป็นหมู่บ้านที่รักกันสามัคคีปรองดองกันค่ะหมู่บ้านละหารนา ตำบลละหารนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นหมู่บ้านใกล้ชิดติดกันก็ก็ดีดีทุกดีทุกหมู่บ้านค่ะตามที่สาวดำสังเกตเอาง่ายๆว่าขนาดสาวดำเป็นนักร้อง คนบ้านเดียวกันเนี่ยค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนายก กำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบตท่านเจ้าอาวาสประชุมกันท่านก็ยังจ้างวงดนตรีของเย็นจิตพรทวีเนี่ยมาแสดงในบ้านตัวเองนะคะก็เกิดจากความสามัคคีความปรองดองกัน ไม่อิจฉาตาร้อนกันนะคะให้ให้เกียรติซึ่งกันและกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกันเชิญท่านมาได้เลยนะคะ ญาพ่อปู่อุปหาสราชวงศ์ท่านมาดูได้เลยท่านมามาบนท่านได้เลยค่ะอันนี้สาวดำขอเชิญชวนด้วยความจริงใจนะคะ สาวดำพูดมานี่เป็นความจริงทุกอย่างนะคะ จะจะมีคนมาแก้บนทุกพุธถ้าท่านไม่ไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะคะก็คงจะไม่มีใครไปแก้บนทุกทุกพุธแน่ นะคะเพราะฉะนั้นท่านศักดิ์สิทธิ์และท่านก็ดูแลปกปักรักษาพี่น้องลูกหลาน ทั่วทุกเขตนี้ค่ะท่านผู้ชมก็ขอเชิญมาได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะเลขของ เอ่อใหญ่เกี้ยง ที่บอกหลานสาวนะคะบอกน้องหนามเตยท่าน จำได้หรือยังคะบางคนก็อาจจะยังจำ ไม่ได้แล้วก็อย่าลืมนะล่ะนะคะ เดี๋ยวนั่งเบิ่งกันเด้อ เบิ่งกันเด้อจะบอกอีกเที่ยวนึงค่ะ แล้วก็เลขเลขพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ นั่งบอกเลขพ่อปู่คนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเบิ่งกันเด้อพี่น้องสิอยากย่านแฟนคลับลืมบ่แม่นหยังดอก เลขพ่อปู่ศรีสุโธนะคะท่านให้มาหนึ่งหนึ่งหกข้างล่างหนึ่งห้านะคะ แล้วก็เลขพ่อปู่เจ๊กท่านให้แปดสองสี่นะคะ แล้วก็เลข ที่ เอ่อพระหลาน ไลน์มาบอกนี่เป็นเลขของ พ่อปู่ เป็นพ่อปู่พ่อปู่ ว่าท่านมีแต่บอกว่าเลขพ่อปู่ไม่ น่าจะเป็นพ่อปู่ศรีสุโธละมั้งสาวดำก็เลยงงเอ๊ะพ่อปู่ศรีสุโธท่านให้มาแล้วนี่นาให้หนึ่งหนึ่งหก ล่างหนึ่งห้าพ่อปู่เจ๊กให้ แปดสองสี่ ล่างอะไรเนาะบัดนี้ <laughs> นั่งลืมเลยบัดนี้ ค่ะนั่งก็จำได้ตอนนี้เนาะแล้วก็แล้วก็เลขอย่าลืมนะคะเลขยายกูลยายก้าวลุงหานั่นเคยให้ถูกมาแล้ว นะคะจะบอกให้เคยให้ถูกสามตัวแล้วทั้งทั้งสามคนนะคะ แล้วก็เลขลุงเคก็เคยให้ถูกมาแล้วสามตัวตรงนะคะ สาวดำยังไม่ได้ไป ถามเลยบอกโทรบอกลุงเคแล้วว่าให้ทำสูตรให้หน่อย บอกว่าจะทำว่าเดี๋ยวตอนเย็นๆน่ะสาวดำจะไปถามนะคะสูตรลุงเคจำได้ไหมคะ แล้วก็มีร้านน้องเจี๊ยบผลไม้นะคะ น้องเจี๊ยบผลไม้ นะคะ งวดเมื่อกี้นี้เข้าแปดตัวเดียวนะคะ อ่าของน้องเจี๊ยบเขาให้มาหางเดียวค่ะกับเลขวิ่งนะคะ แล้วก็ทีนี้เลขน้องหนามเตยค่ะเลขเลขปู่เกี้ยงนะคะ ขอบคุณแฟนคลับนะคะที่ส่งเงินมาช่วยสาวดำสร้าง อ่า อ่าศาลให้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 ตาเกี้ยงนะคะ แล้วก็ส่งมาให้น้องหนามเตยอีก สามพัน บาทนะคะเมื่อคืนนี้ค่ะเมื่อคืนนี้เมื่อคืนวันที่สิบเนี่ยค่ะวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็เลขปู่เกี้ยงให้มานะคะก็เหมือนเดิมค่ะน้องหนามเตยเขาเขียนแบบเนี้ยค่ะ เขาจะเขียนจะเขียนเป็นแถวตรงมาเลยนะคะ ก็คือสี่หกศูนย์ ห้าหนึ่งหกนะคะ เขาจะ เขาบอกว่า ปู่เกี้ยงบอกว่า ให้อีลาฉันเลข อันเฮ็ดเฮ็ดอันเฮ็ดแต่งให้งามๆ ตอนนี้หลานสาวก็แต่งโดยที่เขาทำเป็นกรอบ เป็นกรอบ <laughs> เป็นกรอบของเลขนะคะ นะคะเป็นกรอบของเลขเป็นตามภาษาเด็กเนาะเขาก็ทำแบบนั้นเนาะ บัดทีนี้เขาก็เขาก็วาดให้ปู่เขาเขาทำเป็นรูปหัวใจ ทำเป็นรูปหัวใจเขาบอกว่าอันเนี้ยเขาเขียนให้ปู่ <laughs> ในในฝันเขานะคะ ในในเขาคุยกับปู่นะคะ นะคะเดี๋ยวนั่งจอดก่อนจะให้แฟนคลับได้เบิ้งเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะเนาะเอานั่งเบิ้งเบิ้งนะค่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อเอานักจับสิก่อนเด้อเอา เอาออกมาก่อนท่านผู้ชม อืมอืมเอาใส่ละ อ๋อมันบ่เมียนแต่บ่ได้เจ้าของ <laughs> ค่ะ ขอให้ท่านโชคดีนะคะ ขอให้ท่านโชคดีทุกคนค่ะ